ชื่อจ๋านะคะ นางสาวศิลาวันเหลืองวัฒนาค่ะมาจาก จันทบุรีนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี ปัจจุบันนะคะเป็นเสมียนค่ะอยู่บริษัทออกซิเจน อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ พร้อมในวันนี้นะคะก็คือออกเดินทางจากจันทบุรีมาตั้งแต่สามทุ่มแล้วก็มาถึงวัดที่อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยนะคะ ประมาณตีสองค่ะ แล้วก็ รอเวลาจนถึงเวลานี้ค่ะ พร้อมมากค่ะ ที่ได้เรียน สี่ ปีในมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายนะคะ ในสาขาวิชา ในการที่เราทำงาน เราก็ได้นำความรู้ที่เราได้เรียนในระยะเวลา สี่ ปีนำมาใช้อย่างเต็มที่ค่ะ อยากขอบคุณ มหาวิทยาลัย แล้วก็คณาจารย์ทุกท่าน แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ความประทับใจตลอดการเรียนนะคะ ก็ประทับใจมหาวิทยาลัยที่มีความพร้อมในทุกด้าน อา อาจารย์ที่ให้คำปรึกษาในทุกเรื่อง แล้วก็มิตรภาพที่ดีใน ในระยะเวลา สี่ ปีที่ได้เรียนค่ะ ความภาคภูมิใจต่อมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ของราชภัฏนะคะ ไม่ว่าจะเรียนที่ไหนอะค่ะ ก็ถ้าเราใฝ่รู้ใฝ่เรียนเราก็จะได้ความรู้นะคะค่ะ
ให้ชัดเจนนะครับ
อ๋อมา มาจากจันทบุรีนะคะ สาขารัฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้
ร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> ดีที่ฝนไม่ตกเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่ามอกว้างขวางมากเหมาะกับการจัดรับปริญญามากค่ะ ค่ะ ก็ภูมิใจมากแบบจบมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วอะค่ะ ก็ ดีใจมากที่ได้รับปริญญาสักทีหนึ่ง
ผมวันนี้บรรยากาศของงานนะครับ วันที่ สิบ เอ็ด เนาะก็คือดูลักษณะแล้วค่อนข้างบางตาครับผมก็ด้วยด้วยมอที่อยู่ไกลนะครับ ที่อยู่ที่จันทบุรีเนาะก็วันนี้รู้สึกช่วงเช้านะครับ ก็ค่อนข้างบางตาครับ